โรงเรียนวัดคลองคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 178 คน มีบุคลากรทั้งหมด 17 คน ดังนี้ นายสมคิด ศรีบุปผา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุจิราภรณ์ ม่วงเงิน ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสาวภริดา ธรรมบุตรศรี ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางกัลยา ประสิทธิเขตวิทย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นายดนัย สุดใจ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นายทวิสิน มนูญธรรม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวนงนุช อินเถื่อน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายดนุพล สินอิ่ม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายบำรุง เอี่ยมแก้ว ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวสุมารี สาระ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายกิตติคุณ คำแถลง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นายธีรพงษ์ ประสิทธิเขตวิทย์ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางปราณี คงไทย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวนาวีวรรณ ทัดทอง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายฉัตรชัย ศรีบุปผา ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว นายภานุพงษ์ ชัยรัตน์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และนายสุรเดช ผู้คล้าย ตำแหน่งนักการภารโรง การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีการประชุมคณะครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน คณะครู บุคลากรของโรงเรียนและนักเรียน ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อม โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองคูณ มีการประชุมคณะทำงานสภานักเรียน เพื่อสร้างข้อตกลงในการทำงานร่วมกัน มีการตรวจปัสสาวะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาและนักเรียนกลุ่มเสี่ยง พบนักเรียนมีผลเป็นบวก 1 คน มีการประชุมไหว้พระสวดมนต์ประจำทุกวันศุกร์ เพื่อส่งเสริมนักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่ดีงาม โรงเรียนวัดคลองคูณ ได้รับการนิเทศจากดร.ชัชนันท์ สุขคุ้ม ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 คณะครูได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ รวมนักเรียนได้รับวัคซีนแล้วทั้งหมด 48 คน นายจันทบูรณ์ เขตการ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ได้เข้าตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคณะครูและนักเรียน คณะครู นำนักเรียนร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง เนื่องในวันลอยกระทง คณะครู บุคลากรของโรงเรียน และนักเรียน ร่วมกันนำผ้าป่าแห่ไปถวายให้กับวัดคลองคูณ มีการทำพิธีถวายราชสดุดีรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า มีการทำพิธีเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ โดยมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการให้ความรู้และพานักเรียนไปบำเพ็ญประโยชน์ มีการจัดงานวันคริสต์มาส ซึ่งจัดโดยกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ มีการแสดงของครูและเด็ก และมีการประกวดในแต่ละระดับชั้น ในช่วงบ่ายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้ารับการแนะแนวด้านอาชีพและการศึกษาต่อ จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตร ทางโรงเรียนวัดคลองคูณ ได้อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ และเป็นกรรมการตัดสินกีฬาอสม.ตำบลคลองคูณ ทางโรงเรียนได้จัดงานวันเด็กแบบ New Normal โดยการนำสิ่งของที่ผู้ใจบุญนำมาบริจาค จัดใส่เป็นถุงและมอบให้กับนักเรียนทุกคน ในช่วงเปิดภาคเรียนมาผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือและเฝ้าระวังสถานการณ์โควิดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนจะปลอดภัยที่สุด